สวัสดีนะคะ สวัสดีเด็กๆ ชั้นป.3 ทุกๆ คนเลย เดินทางมาถึงการสอบกลางภาคกันแล้วเนาะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเรามีสอบเรื่องอะไรกันบ้าง คุณครูเก็บทั้งหมด 10 คะแนนด้วยกันนะคะ ข้อสอบมี 20 ข้อ 10 คะแนนเด็กๆ คะ ถึงครูจะพูดว่าเป็นข้อสอบ แต่คุณครูก็ออกแบบกิจกรรมในรูปของเกม เด็กๆ ไม่ต้องกังวลนะคะ เรามาดูเรื่องที่จะสอบกันดีกว่า เด็กๆ ตั้งใจฟัง ทำเอง นักเลงพอ ทำได้แน่นอน เด็กของครู เริ่มต้นเรื่องแรกคือถามเรื่องประเทศ Where are you from? ที่เราสอบกันไปนั่นแหละค่ะเด็กๆ เราเรียนไปทั้งหมด 6 ประเทศใช่ไหมคะ เด็กๆ ก็ไปทบทวนธงชาติของแต่ละประเทศมานะ ว่าประเทศนี้เรียกว่าอะไร ต่อด้วยเรื่องที่ 2 นะคะ เป็นการตอบคำถามเรื่องเวลาค่ะ คำถามคือ What time is it? What time is it? ไม่ยากเลยค่ะ เด็กๆ ก็ดูนาฬิกานะคะ แล้วก็เลือกเวลาเลือกข้อที่ถูกต้องเท่านั้นเอง อย่างข้อนี้ก็คือกี่โมงลูก It's 5 o'clock เท่านั้นเอง ต่อมาก็คือเด็กๆ บอกประโยคนะคะ เกี่ยวกับกิจกรรมแล้วก็เวลานั่นเองนะคะ โดยคุณครูจะขึ้นรูปกิจกรรม แล้วก็บวกกับนาฬิกาข้างๆ กันขึ้นมานะคะ ให้นักเรียนเลือกประโยค อย่างเช่น ข้อนี้คุณครูขึ้นมาเป็นแบบนี้ เขากำลังเข้านอนถูกไหมคะ ก็ต้องเป็น I go to bed at 10 o'clock เอาละจบของหน่วยที่ 1 ทีนี้เรื่องต่อไปเป็นหน่วยที่ 2 นะคะ ตอบคำถามเกี่ยวกับฤดู คุณครูจะมีคำถามขึ้นมาค่ะ When is ยกตัวอย่างเช่นข้อนี้ When is spring? When is spring? เด็กๆก็ตอบเลือกเดือนที่เป็นช่วงเวลาของ spring นะคะ มีอะไรบ้างทบทวนไปพร้อมกันก็คือ March April แล้วก็ May ถ้าเด็กๆทบทวนเพลงเด็กๆจะจำเดือนได้ ค่อยๆฝึกไป ทบทวนมานะว่า Spring มีเดือนอะไรบ้าง Summer Autumn หรือ Winter มีเดือนอะไรบ้าง อย่างละ 3 เดือน ฤดูละ 3 เดือน ต่อไปก็เป็นในเรื่องของ What is the weather like summer? อากาศเป็นยังไงล่ะในฤดูนั้นๆนะคะเด็กๆก็ไปดูมาว่าแต่ละฤดูเป็นยังไง Is hot ไหม Is rainy? Is snowy? หรือว่า is stormy? แต่เด็กๆแยกให้ออกนะว่า is cool กับ is cold ต่างกันอย่างไรใช้ในฤดูไหน คุณครูว่าเอาจริงๆแล้วฤดูที่ต้องจำเยอะสุดคือ spring ครูให้เทคนิคไปจำมานะว่ามันมีอากาศแบบไหนบ้าง เรื่องสุดท้ายของการสอบคือคำศัพท์เกี่ยวกับเดือน ง่ายมากๆ อันดับแรกคือเด็กๆจำให้ได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรในเดือนนั้นๆ อย่างเช่น คุณครูขึ้นมาว่า July แต่คุณครูจะมีคำอ่านภาษาไทยให้ด้วย และเด็กก็ต้องตอบให้ได้ว่าเดือนกรกฎาคมแบบนี้ค่ะ ครบแล้วนะเรื่องที่จะสอบ ขอให้เด็กๆทบทวนบทเรียนให้พร้อมก่อนที่จะมาสอบกับคุณครูนะคะ สิ่งสำคัญเลยนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆนะคะทำด้วยตัวเองนะคะ มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเด็กๆได้คะแนนเท่าไหร่ มันอยู่ที่ว่าเด็กๆได้เรียนรู้อะไรไปบ้าง จากภาษาอังกฤษที่คุณครูมดสอน เพราะฉะนั้นทำเองเถอะได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น อย่าไปซีเรียสลูกคุณครูไม่ให้ใครตกอยู่แล้ว สบายๆ แล้วเรามาเจอกันนะลูกนะ วันพฤหัสบดีนะคะ3/1นะคะ6โมงเย็นส่วน3/2 6โมงครึ่งนะคะ เตรียมตัวมาให้พร้อมเลยนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันวันสอบไม่ต้องซีเรียสสบายๆครูมาในรูปแบบของเกม ส่วนใครไม่สะดวกตามเวลานัดสามารถติดต่อกับคุณครูได้เสมอเลยค่ะ